เงินยูโรจ้า นี่ ไม่ใช่เงินฉันจ้ะยืมเข้ามาถ่ายคลิป <laughs> เงินยูโรจ้ะใช่ในยุโรปจ้ะ ใช่ในยุโรปโซนยุโรปนะจ๊ะเนาะอยู่ประเทศเยอรมันก็ใช้เงินยูโรจ้ะ แบ่งละร้อยยูโรนี่ก็แลกเป็นเงินไทยได้ เอ่อสามพันแปดร้อยแปดสิบสามบาทจ้ะ ช่วงนี้เงินจะขึ้น จะดีหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งยูโรก็จะแลกได้สามสิบแปดบาท สามสิบแปดบาทเนาะ แปดสิบสามสตางค์จ้ะแล้วก็แต่ละที่เขาจะไม่เหมือนกันจะให้แลกบางที่เขต เอ่อโคราชจะให้แลกแบบราคาหนึ่งอย่างงี้เนาะมันไม่เหมือนกันพัทยานะคือแบ่งอะไรก็แลกเท่ากันหมดแต่ว่าเขตโคราชแบ่งร้อยเขาจะให้เยอะกว่ากว่าแบ่ง แบ่งห้าสิบเนาะยังยังแบ่งห้าสิบเขาก็จะให้ สามสิบเจ็ดบาทอย่างงี้ให้หนึ่งแบ่งร้อยอย่างงี้เขาก็จะให้เอ่อ สามสิบแปดบาทอย่างงี้เนาะจะไม่เหมือนกันจ้ะแล้วแต่ละเขตเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่จ้ะหน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เขาจะไม่เอ่อ ไม่ค่อยรับเงินเงินแบ่งจ้ะแบ่งร้อยแบ่งสองร้อยอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยรับเพราะว่าส่วนมากเขากลัวจะมันเป็นเงินปลอมอะไรแบบนี้นะส่วนมากที่เขาคิดกันนะคือเขาก็จะมีที่ขีดดูว่าใช่ของปลอมของแท้อะไรหรือเปล่าเนาะเขาจะมีที่ขีดตามร้านค้าจ้ะ แต่บางร้านเขาไม่มีเขาก็ไม่รับจ้ะอย่างนั้นก็คือไม่ต้องพกเงินแบ่งร้อยแบ่งสองร้อยแบ่งใหญ่ๆคือแบ่งใหญ่ๆอะไม่ต้องพกเนาะจ้ะเนาะจ้ะ แบ่งใหญ่ๆเขาก็เก็บเขา คลังหมดละจ้ะเข้าธนาคารเขาก็จะไม่เอาออกมาอีกไม่เอามาให้ใช้อ่ะคือเขากลัว แบบคนคนปลอมเนาะถ้าปลอมนี่ก็คือเสียหายหลายจ้ะเพราะว่ามันใบหนึ่งมันก็แลกได้หลายอ่ะเนาะ เงินแบ่งใหญ่ๆเนาะจ้ะ ก็เนี่ยจ้ะเขาก็จะทำ เอ่อรูปแบบนี้เนาะจะไม่เหมือนที่ประเทศไหนจ้ะมันเป็นที่เขาสมมุติขึ้นมาเองจ้ะ สมมุติขึ้นมาเองไม่ไม่เหมือนประเทศไหนจ้ะเนี่ย ไม่มีจริงในโลก <laughs> เขาสมมุติขึ้นมา แล้วเขาก็เออ เพราะว่าทำไมล่ะเออคือเขาเออกลัวว่า ทำไมเอาของประเทศฉัน ไอ้ไม่เอาของประเทศฉันไปทำเนาะทำพออีกประเทศหนึ่งก็จะคิดเออทำไมถึงเอาของประเทศนั้นไปทำแล้วก็ไม่เอาของประเทศฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เลยแบบสมมุติขึ้นมาจ้ะเนี่ย แต่ว่ามันก็มีบางประเทศเอาไอ้นี่ไปเอาแบบนี้ไปทำเลียนแบบจ้ะให้มันเหมือนในเงินยูโรเนาะจ้ะเนาะ จ้ะก็ลองไปศึกษาดูจ้ะฉันก็พูดไม่เป็นนะเนาะเล่าไม่เป็นจ้ะก็ก็แค่เอามาให้ดูก็เล่าให้ฟังนิดนึงเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนี่ย เงินยูโรจ้ะ เนาะ ก็จะ อธิบายละเอียดไม่ได้จะให้ดูรูปกันเอาเองจ้ะเนาะนี่วางเอาไว้นี่เดี๋ยวก็ไปสต็อปดูจ้ะ <laughs> ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบยุโรปเนาะแผนที่ยุโรป อันนี้ก็ สะพานไม่มีจริง <laughs> ในยุโรป <laughs> นะ ส่วนมากเวลาฉันไปไทยฉันก็จะพกแต่แบ่งห้าสิบไปนะแบ่งร้อยฉันไม่พกแต่โอริบอกโอริบอกจะพกแบ่งแบ่งร้อยไปด้วยที่นี่เพราะว่าที่โคราช ไปแลกแบ่งร้อยกับแบ่งห้าสิบเขาให้ไม่เหมือนกันแบ่งแบ่งร้อยเขาจะให้เยอะกว่าน่ะ เนาะ โอเคจ้ะ เอาเงินยุโรปมาให้ดูเนาะ เออ คลิปก็ไม่ค่อยได้ทำจ้ะเราก็ไม่รู้จะลงคลิปแนวไหนเนาะเพราะว่าลูกไม่ทำด้วยแล้วก็ไม่มีคนดูเดี๋ยวนี้นานๆจะมีผู้ผู้ติดตามเพิ่มทีละคนสองคน <laughs> ไม่ค่อยมีคนดูคลิปให้จ้ะ เนาะเพราะว่าลงแต่คลิปแบบเออไปเที่ยวมั่งนิดหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ได้ลงแบบ คลิปสวนคลิปดอกไม้อะไรก็เลิกลงไปเลยเนาะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปจ้ะยังอยู่จ้ะยังไม่ทิ้งช่องแต่ก็ลงห่างๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า